เธอ วันเนี้ยมิจฉาชีพมันมาในรูปแบบใหม่นะเว้ย แต่ มันไม่ใช่คนจีนแล้วว่ะรอบนี้มันเป็นคนไทยว่ะ คือช่วงที่จีนเทามันโดนจับไปฉันก็เหงาปากฉันก็เหงาปากมากๆเหงาแบบสุดๆเลยฉันก็บอกน้องๆว่าเออแม่งไม่มีมิจฉาชีพมาเลยว่ะกูเหงา <laughs> มาเลยมึงมิจฉาชีพนี่แม่งยิ่งกว่า Facebook อีกห่าได้ยินเนี่ยไม่ได้เลย ก็กลายเป็นว่ามันมี Facebook Facebook หนึ่ง มันก็บอกว่าโพสต์เป็นรูปวิดีโอคลิปวิดีโอว่าเนี่ยแบบมันรับซื้อขายจบปิดบ้านโน้นบ้านนี้เรียบร้อยปิดจบบ้านนี้บ้านนั้นแล้ว เพราะว่ารับซื้อของมือสองตามบ้านฉันก็เออเสื้อผ้ามือสองฉันน่ะเยอะแบรนด์ดีๆอะไรก็ยังดีบางทีลูกเสื้อผ้าลูกอ่ะไม่ใส่ก็มีชุดลูกที่ แข่งเปียโนเล่นเปียโนมันก็เยอะใช่ไหมฉันก็กะว่าเออเดี๋ยวฉันจะลองลงขายดูหน่อยอย่างเงี้ยฉันก็เลยทักเขาไปว่า รับอะไรบ้างรับเสื้อแบบไหนอะไรไงเขาบอกว่ารับหมดค่ะคุณพี่รับทุกอย่างรับทุกแบบเลยฉันก็อ่ารับทุกอย่างเหรอโอเคโอเคด้วยความที่เราอะ งานเยอะเราก็แบบเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่างเราจะแบบถ่ายรูปไปให้เพราะเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปให้เขาสักสองสามรูปใช่ไหมฉันก็ไม่ว่างฉันก็ทิ้งเวลาไป น้องมันเทคมาหาฉันทุกสองสามวันเลยแกว่าแบบคุณพี่ยังอยากจะขายไหมคะถ่ายรูปมาเลยค่ะถ่ายรูปมาเลยค่ะอะไรเงี้ย ฉันบอกเออฉันยังอยากขายแต่ฉันยังไม่ว่าง ทีเนี้ยล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้วนางก็เทคมาอีกฉันบอกเออเออเออเดี๋ยวพี่วันสองวันนี้แหละเดี๋ยวพี่จะถ่ายไปให้นะ ทีเนี้ยเมื่อวานอ่ะฉันทะเลาะกับลูกฉันก็เลยว่างไปนั่งถ่ายปึ๊ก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 สี่รูปส่งมาให้นางนะว่าเดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่เช็คก่อนนะคะว่าแบบมันขายได้ไหมพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มสนใจไหม สักพักเขาตอบมาว่าเออพี่ของพี่ขายได้นะพ่อค้าแม่ค้าสนใจอะไรเงี้ยแบบเนี้ยขายได้ ฉันก็อ๋อโอเคค่ะแล้วพี่ต้องทำไงต่อคะพี่สะดวกเข้า ไลน์ Open Chat เลยไหมคะฉันบอกว่า อ๋อตอนนี้พี่ยังไม่สะดวกค่ะขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ส่งลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มาทักนะอ่ะก็ผ่านไป ฉันก็ทัก ไลน์ Open ฉันก็พอส่งลูกเสร็จมาฉันก็เข้า ไลน์ Open Chat เลยเว้ยพอฉันเข้าไปใน ไลน์ Open Chat เสร็จใช่ไหม ฉันก็เห็นว่าเอ๊ะ ทำไมมันมีแบบ เออมันก็เขาเขาขายของกันได้เลยใช่ไหม ฉันก็เลยทักฉันก็เลยส่งรูปฉันเข้าไปขายพอฉันส่งรูปฉันเข้าไปปุ๊บก็มีคนหนึ่งชื่อยุ้ยทักเข้าไปเลยว่ากระเป๋าพี่สวยจังเลยค่ะ พี่ขายเท่าไหร่คะฉันก็ยังไม่ได้บอกราคาฉันก็บังเอิญไปไปเผือกอ่านของคนอื่นแถวฝั่งฝั่งเนี้ยก่อนใช่ไหมก็เห็นว่าอ้าวเขามีถามขออะไรนะรหัสสมาชิกพ่อค้าแม่ค้า ฉันก็อ้าวฉันต้องทำไงวะฉันก็เลยกลับไปทักที่ไอ inbox ของ Facebook นั้นว่าเออพี่ต้องอันเนี้ยยังไงคะบอกอ๋อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ add ไลน์ไปพี่ไปดูที่ไลน์นะคะฉันก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ add ไลน์มาเว้ยทีเนี้ย ฉันก็เลยคุยกับเขาเขาใช้ชื่อว่าไลน์บริหารอ่าไลน์บริหารจัดการอะไรสักอย่างแหละฉันก็ถามเขาบอกว่าอ๋อพี่ต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะคะทีเนี้ยฉันก็ โอเคฉันก็สมัครสมาชิกสมัครสมาชิก เอ่อฉันก็บอกเขาว่าโอเคฉันจะสมัครสมาชิกแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เอ่อให้สะดวกให้ add ไลน์คนนี้ ออกก่อนที่จะ add ไลน์คนนี้เขาบอกให้ฉันสมัครสมาชิกก่อน เขาก็ให้ฉันเขียนชื่อนามสกุลเอ่อ อีเมลเบอร์ติดต่อ บัญชีธนาคารอะไรเงี้ย ฉันก็ส่งไปเลขที่บัญชีธนาคารเนาะก็ส่งไปเสร็จปุ๊บ นางก็บอกว่าโอเคค่ะพี่สมัครเสร็จแล้วนี้นี้นะคะ พี่ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ ฉันก็กดเขาก็ส่งลิงก์มาให้ ซึ่งอีลิงก์เว็บไซต์เนี้ยกว่าจะเข้าได้มันหมุนมาก ฉันก็แบบเอ๊ะ คือปกติเน็ตออฟฟิศฉันน่ะมันไม่ค่อยดีเว้ยตรงที่ฉันอยู่อะแต่ก็เฮ้ย มันไม่เคยกากกับอันอื่นขนาดนี้อันนี้มันเข้าไม่ได้เลยเว้ยมัน error มัน feed ไม่ได้ ฉันก็แบบอะไรวะ ก็เลยบอกว่าเอ้ยน้องพี่ไม่ได้เลยมันช้ามากทีเนี้ย เขาบอกว่าพี่ไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆพอฉันเข้าไปได้ฉันก็เห็นว่าโอเคเงินมันเข้ามาเป็นเครดิตแล้วพอเขาบอกว่าสมัครหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเขาจะมีเครดิตฉันสี่สิบห้าบาทรวมเป็นสองร้อยเก้าเอ่อสองร้อยสี่บาท เมื่อฉันน่ะสมัครเสร็จอะไรเสร็จอ่ะฉันสามารถถอนเงินกลับมาได้เลยทีนี้พอฉันเสร็จปุ๊บฉันก็แคปหลักฐานทั้งหมดส่งมาให้เขาบอกโอเคค่ะพี่สะดวกติดต่อไปที่แอดมินคนนี้ไหมคะทักแชทน้องไปเพราะว่าแอดมินคนนี้จะเป็นคนดูแลพี่ตลอดอายุของการเป็นสมาชิกของพี่เลยฉันก็อ๋อโอเคก็ทักไปชื่อน้องนิชาหน้าสวยพอฉันทักไปเสร็จปุ๊บน้องมันก็ดีดฟึ่งเข้ามาหาฉันเลยนะสิ่งที่ดีดมาคือแบบเป็นเหมือนแบบบัตรบัตรพนักงานนะเธอถ่ายรูปส่งมาเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเออฉันก็ส่งหลักฐานไปว่าเออเนี่ยฉันสมัครเรียบร้อยแล้วนะฉันตรงนี้นี่นะฉันจะต้องทำยังไงต่อฉันจะถอนเงิน อ่ะฉันจะถอนเงินมันก็บอกเออคุณพี่กดถอนได้เลยค่ะแล้วหลักฐานมาฉันก็กดถอนแล้วเขาหลักฐานกลับมาวางที่เยนิชานี่ เสร็จปุ๊บฉันก็ถอนได้เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร แล้วนางก็บอกว่าเออแป๊บนึงนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะออกรหัสให้ออกรหัสมาเป็น เอ เอ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ฉันก็อ่ะโอเคฉันบอกอันนี้พี่คือไปขายได้แล้วใช่ไหมคะฉันก็กลับไปขายใหม่ที่ก็ดิดเพราะว่าคนมันคุยกันเยอะมากในฝั่งซ้ายโอ้โหขายของกันแบบ เป็นถุงแบบเหมาๆอะเธอ สี่พันเก้าพันอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเสร็จปุ๊บฉันก็แบบอ่ะโอเคฉันก็ดีดกับลูกกระเป๋าฉันกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งสี่ใบ แล้วฉันก็บอกว่าฉันขายเท่านี้ฉันซื้อมาฉันเคยซื้อฉันซื้อมาเท่านี้ฉันขายเท่านี้นะอะไรเงี้ยตามสภาพ ทีเนี้ยไอ้น้องคนเดิมเว้ยที่ชื่อยุ้ยมันก็ทักกลับมา เอ่อพี่ขายเท่าไหร่คะเหมือนนางไม่ได้อ่านนะเนาะแค่ทักมาว่าพี่ขายเท่าไหร่คะ เสร็จฉันก็ ก็มีคนช่วย reply ไปว่าฉันจะทำงานไปด้วยขายไปด้วยมันก็ไม่ได้ตอบเลย ก็มีน้องคนหนึ่งอะแม่ค้าคนหนึ่งอะ reply ให้ว่าเท่านี้บาทแล้วฉันบอกว่ารับเลยไหมคะฉันก็ reply ว่าเออน้องน้องรับไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออรับค่ะพี่ฉันก็แบบโอ้ไม่ดูรูปฉันก็ดอกแรกนะเอ๊ะไม่ดูรูปเหรอวะ ฉันก็เข้าใจว่าแบบเออน้องมันจะแบบอะไรกันตรงนี้เปล่าเขาก็บอกว่าเอาเอาเลขที่แม่ค้ามาพอฉันให้ปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูไปโอนเงินแล้วพี่ก็ไปทักแอดมินนะคะแล้วพี่ก็จะได้ที่อยู่หนูจากแอดมินแล้วก็พี่ส่งของให้หนูด้วยค่ะ แต่ใน ไลน์ Open Chat นั้นนะเธอมันมีมันมีสมาชิกแค่สามร้อยกว่าคนเองนะ ฉันก็อ่ะโอเคได้เลยค่ะ ฉันก็ไป แต่ในสามร้อยกว่าคนเนี้ยคุยกันอยู่จริงๆอ่ะสักประมาณสิบคนเองคือฉันน่ะเริ่มเอะเอะเอะอ่ะนึกออกปะ ฉันก็อ่ะกลับไปทักยายนิชาว่าแบบเออน้องคะ เอ่ออันเนี้ยค่ะเขาโอนเงินมาให้พี่แล้วพี่ต้องทำไงคะบอกว่าพี่เข้าไปดูได้เลยค่ะในเว็บไซต์นั้นนะคะว่าแบบมีเงินเข้าแล้วหรือยังฉันก็มือไวไง กดถอนว่ะ <laughs> กดถอนเลยพันสอง เสร็จปุ๊บเงินมันไม่เข้าฉันบอกอ่าน้องมันก็บอกว่าเออฉันบอกเออน้องพี่กดถอนพี่ยังกดถอนไม่ได้นะคะเพราะว่า พี่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ฉันก็อ๋อยืนยันตัวตนฉันก็อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปในเว็บไซต์ปกติการยืนยันตัวตนของเราก็คือการถ่ายหน้าตรงบัตรประชาชนโน่นนี่นั่น แต่อันเนี้ย มันเจ๋งว่ะมันบอกว่า ให้ฉันน่ะ ไปทักอันนั้นเว้ยไม่ต้องมายุ่งกับอันนั้นแล้วมันก็ถามฉันมาว่าเยนิชาถามฉันว่าเออพี่พี่คะพี่สะดวกที่จะเข้ากลุ่มไหมคะหนูจะได้อธิบายทีเดียวพร้อมกัน ฉันก็บอกอ๋อโอเคได้แต่ทีนี้บังเอิญฉันน่ะเสือกประชุมอยู่ด้วยไงแกแล้วมันก็เร่งเราฉันกดดันกดดันกดดันฉันอะไรเงี้ย พอเข้าไปในกลุ่มใช่ป่ะฉันก็แบบฟีดเอียนยังไม่ได้ฉันก็แบบหาอะไรมึงวะเนี่ยสักพักอีนั่นก็โทรมาพี่คะพี่พร้อมไหมคะ ก็ได้นะมันมันยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอแค่ยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะทำไปด้วยกันฉันก็บอก อ๋ออ๋ออ๋อก็ได้อะไรเงี้ยคือในใจอ่ะแอบคิดบางๆแล้วนะว่าแม่งมิจฉาชีพแน่นอนเลย ฉันก็อ่ะก็ได้ก็ได้ค่ะมันก็บอกว่าโอเคค่ะถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วว่าให้กดว่าพร้อมมาค่ะพิมพ์ว่าพร้อมมาอีเหี้ยอย่างกับพิมพ์ริพายมึงกูนึกว่าแบบกูกำลังซื้อของกับพิมพ์ริพายกูอ่ะพิมพ์พร้อม พอพร้อมเสร็จใช่ไหม มันก็ บอกว่าถ้าพี่พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะส่งรายละเอียดให้อ่านมันก็ส่งมาไว้ว่าแบบเนี่ยฉันต้องทำตามขั้นตอนสามขั้นตอนโดยการแบบเหมือนกับซื้อของกับสมาชิกอะไรสักอย่างเว้ยฉันก็รีบๆอ่านแบบลวกๆอ่ะเสร็จปุ๊บ มันบอกว่าโอเคค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วอีกรอบใช่ไหมคะถ้าพร้อมกดพร้อมมาอ่ะไอ้เหี้ยกูพิมพ์พร้อมแล้วกูพิมพ์ไปว่าพร้อม มันก็ส่งมาเว้ย มาเป็นรูป มาเป็นรูปเหมือนแบบมีสินค้าหมดหกชิ้นไว้รอบเนี้ยเป็นพวกเสื้อผ้า ราคาสตาร์ตตัวถูกสุดคือเก้าร้อยห้าสิบแต่มันมีสองบรรทัดในรูปเว้ยมันจะมีบรรทัดรูปที่แบบเก้าร้อยห้าสิบเป็นสีดำสีแดง สีแดงเว้ย สีแดงมันแบบ เป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทฉันจำได้อันเดียวนะเพราะว่ามันบอกว่าพี่ๆทั้งหมดสี่คนนะคะในในกลุ่มนั้นมันมีสี่คนพี่ๆทั้งหมดต้องเลือกอันเดียวกันนะคะ ฉันก็แบบอ่ะโอเคแต่ระหว่างนั้นนะเธอมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย ที่แบบเหมือนขายของราคาสูง เก้าพัน กว่าบาทเขาก็เร่งเรามากเลยเหมือนพอพอฉันช้าฉันช้ามากมากจริงๆคนเดียวเพราะฉันประชุมไปด้วยทำอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแก โอ้ยมันจะหมดเวลาเดี๋ยวฉันมาเล่าต่ออันเนี้ยไคลแม็กซ์มาก